ก่อนจะไถพรวนนะครับ เราต้องบ่มดินไว้ก่อน ให้ดีต้องบ่ม2 คืนนะครับ ตอนเย็นเรารดน้ำบ่มไว้พอวันที่2เราก็มารดน้ำบ่มไว้เพื่อให้ดินชุ่มชื้น ไถง่ายคลาดแตกง่ายนะครับ จะไถคลาดอยู่แบบนี้ประมาณ3 รอบถ้าละเอียดแล้วเราถึงยก เป็นแปลงนะครับแต่ถ้ายังไม่ละเอียดต้องไถรอบที่4นะครับ การไถพรวนเพื่อยกแปลงเราก็ต้องใจเย็นๆละเอียดหน่อย เพราะว่าถ้าทำเราไถคลาด ละเอียดก่อนยกแปลงเวลาปลูกเราก็ปลูกง่ายดูแล หอมแบ่งง่ายนะครับ การคลาดก็จะคลาดตามยาวคลาดตามสั้นนะครับ ยกแปลงเสร็จก็มาปรับแต่งแปลงอีกทีนึง เวลาเรามาปลูกหัวหอมแบ่งก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับเวลา ทิ่มลงไปเพื่อจะปลูกหัวหอมจะไม่ได้สะดุด ส่วนหัวหอมแห้งหัวหอมแห้งนะครับหอมแบ่ง ที่เราจะนำมาปลูกเราก็จะต้องตัดใบแห้งออกก่อน คนแกะหัวหอมก็แกะไปครับ แล้วก็ไปช่วยกัน อีกทีนึง อันนี้อยู่ในร่มหมวกไม่ต้องใส่ เนี่ยครับแยกออกจากกันนะครับแบบนี้เราแยกออกจากกันเป็นแบบนี้ ให้เป็นหัวเล็ก หัวรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มก็แยกออกจากหัวเล็ก นะ ที่สามารถแกะได้หัวเล็กหัวใหญ่ก็แกะออกเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ ใครจะเพื่อนๆถ้าจะมาช่วยก็ พิกัดธาตุพนมนะครับ รออยู่